อจำได้กันสัญญาเออเออ
คือหมายถึงว่าก็ก็อยากจะบอก เขาแหละว่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ พยายามทำทุกอย่างให้มันแบบดีขึ้นแบบ พูดไม่รู้เรื่องเลยเลยนะ ก็ ก็ รักรักรักไม่ไม่รู้พูดอะไร
แล้วโฟมล่ะคะอยากบอกอะไรเจมส์บ้าง
ไม่มีเลยอ่ะเหมือนแบบว่า จะแบบว่าเออจะทำตัวให้น่ารักดีก็เขาก็รักเราที่เราเป็นแบบเนี้ย เราจะเปลี่ยนตัวเองทำไม
เออประมาณนั้นเออชนะเขาชนะ
ไม่ควรนั่งตรงนี้ ผมไม่ควรนั่งตรงนี้
เออเขา เขาชนะ
พูดเรื่องถึงเกี่ยวกับวางแผนชีวิต
แต่อืม
อ่า
มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
พอมันตอนนี้ก็แบบเออก็อยากเที่ยวอยู่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่แน่ใจว่าอยากมีเร็วแหละแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าเร็วคือเร็วแค่ไหนเพราะว่าเราก็อยากเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ
อืม อืม
เอาจริงๆคือตั้งแต่คบเจมมาเที่ยวน้อยหมายถึงว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะน้อยน้อยถือว่าน้อยค่ะ
น้อยมาก
คุยกันเรื่องมีลูก ก่อนที่จะคุยกันเรื่องการแต่งงาน
แต่งงาน
โอ้โห
หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่า plan ด้วยแบบว่า
แพลนแพลนเออ
เราจะมีกันช่วงวัยไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือคือนั่นหมายความว่าเอ่องานแต่งงานมันเลยมันเลยถูกถูกทำตามในเรื่องของการมีลูกแต่ว่าพอ
อ่าฮะ เออ
พอการแต่งงานมันถูกแบบเลื่อนไปเรื่อยๆเลยจนจนมาถึงวันวันนี้ที่ที่ที่ทุกคนเห็น
นี่ดิ
เอ่อการมีลูกก็เลยยังยังไม่ได้ตกลงกัน
ใช่
เออ
ว่าแบบจะเมื่อไหร่เพราะว่ามันถูกเลื่อนมาโดยตลอด
อ่าฮะ อืม
ก็โล่งดีค่ะ
อ่า ทำไมทำไมใช้ทำไมใช้คำว่าโล่ง
ก็หมายถึงว่าเราก็แบบเออไม่ มันเหมือนมันก็เป็นงานแต่งครั้งแรกเราก็แบบ
อืมครั้งแรก
เขินกับทุกคนน่ะ
ใช้คำว่าครั้งแรก
<laughs> แล้วพอมันผ่านไปด้วยดีก็เลยรู้สึกว่าโอเคโล่งแล้วทุกคน
เออ
happy ก็เราก็ happy ใช้เวลาคุยกันมานานค่ะแต่ว่าใช้เวลาเตรียมจริงๆก็ไม่ไม่นาน
ไม่นานมาก
ปก
เพราะว่า detail มันหมายถึงว่าเราไม่ไม่ได้เยอะเรื่องพิธีแล้วก็แบบด้วยจำนวนด้วยด้วยการจัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่าเออเป็นแบบสบายๆอย่างเงี้ย
อย่างธีมวันเนี้ยค่ะออกกระเด้นกระเด้นเนาะอันนี้คือเราชอบเป็นความชอบส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชอบ ผมชอบ
อืม
ปกติผู้หญิงเขาจะมีความฝันอยู่ในตัวเองอยู่แล้วว่าเออเวลางานแต่งงานของเราจะเป็นยังไงอันนี้คือตามความที่โฟมเคยฝันไว้เลยไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ฝันเลยค่ะ
อ่ะ เอาจริงเหรอ
หมายถึงว่าไม่ได้ฝันหมาย
ไม่เคยมีคุย
ชอบ
ถึงว่า
ชอบได้ได้ช็อตช็อตได้ฮะช็อตได้
ไม่เป็นไร
หมายถึงว่าคือ
อย่า
ไม่ได้ฝันแต่ว่าหมายถึงว่าไม่เคยมี
ความคิดเออ
งานในฝัน
อ่
มาในฝัน
ใช่ค่ะ
า
นะ
ก็แค่อยากให้ดูแบบอบอุ่นได้เจอทุกคนได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ ไม่ไม่ได้แบบว่าอยากได้งานใหญ่โตใน